ตัดทำเลย ตัด
ซ่อม ซ่อมได้บัดจั่งสิพอดี
แล้วตัดให้มันใส่ยางต่ออยู่แล้ว
ตัวนั้นก็ใส่ยาง
เนี่ย
เอาปากกาไม่จิกไม่ขีดเลย
เนี่ย
เหี้ย <laughs> นี่แต่เรื่องสิไปหาร้านเขาอีก ตัดต่อกล่องครับ เขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังกันล่ะ ท่อไอดี
ขาวขาว เฮ็ดมาเมื่อกี้นี่มันตกลงก่อนนะ ครับ นี่ ประมาณนั้น
มันคือนี่ว่าทางนี้ เห็นบ่
มันอย่างเงี้ยนึกว่าจัก
แม่น
ใส่ยางเลย ประมาณนั้น
เออเลยมาเนี่ยก็บ่หยังจั่งไปเฮ็ดเอาใหม่จั่งไปแต่งใหม่
มันก็ค้ำตรงนี้แล้วเนาะ
เอา
ต้องใส่ยางนี่เลย
ห่ามันอันนี้มันก็จั่งบ่ได้ยากตั่วห่ามันห่ามันสั้นโพดมันก็จั่งบ่ได้ยากตั่วล่ะ
ว่าใส่ยางใส่ยางต่อ ใส่อยู่ตัดเลย ตัวยาวอยู่
บ่บ่ได้อย่างหนึ่งก็เฮ็ดอย่างหนึ่ง แต่ว่าแต่ว่าบ่รู้ว่าสิแล้วบ่แล้วแต่ละอย่างนี่ <laughs> เฮ็ดอยู่สามสี่อย่างแต่ว่าบ่ทันแล้วจักอย่างอยู่ บ่มีกำหนดมื้อว่าสิแล้วมื้อใด แต่ว่ากำหนดมื้อได้อยู่ว่าให้เฮ็ดให้ได้อยู่มื้อนั้นมื้อนี้ แต่ว่ามื้อประกอบบ่รู้คือกัน ตัดให้มันตรงเด้อ <laughs> อย่าอย่าคือปากท่อนะ <laughs>
ปกติเขาก็บ่ตัดให้อยู่แล้ว มือสร้างคนละอย่าง สร้างรุ่นนี้ แล้ว ไปก็ดึงสาวน้ำเดิน แกะลากไปลากมา อ่ะหยิบหน้าสิลักหยิบหลังสิ เนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี่ย
อีดำ ขัดออกบาดนี้ ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมง
การขัด
<laughs> ขัดอีกครึ่งชั่วโมงดิ มือมือไปแต่ละมื้อ สุบเบิ่งบัด
มันจะขี่หลากๆข้างใน มันจะเหมือนหรือมันจะลงตัว มันจะเป็นยังไง โอ้ย มันต้องตัดให้ได้องศาด้วยนี่ สิแม่น
ต้องแหลมทางพู้นลงอีก
ฮะ
ต้องแหลมทางพู้นลงติ
บ่ทางนี้มันยกจั่งซี้
ก็สิพอดีตั่ว
อืม ทางนี้มันบ่ได้จอดมันยกประมาณนี้ แสดงว่านั่นไกลโพดแล้วนี่ มันสิติด
ปาด ต้องปาดทางนั้นขึ้นบ่
ติดนั่นแล้วนี่
ปาดทางล่างขึ้น
มัน ต่ำโพดบ่
บ่ สูบเบิ่ง
เอายางสูบรถเนาะ
อืม
จั่งสิ
เอายางสูบเบิ่งแหล้ว
เอายางสูบตัวนี้ก่อนตัวใหญ่ก่อน
จั่งสิรู้จักหม้องไปหม้องมาตั่ว เอามาเทียบไว้จั่งซี้มันก็คือเก่าเดะ สั่ง สั่งเอาแล้ว
กองมัน นัด นี่ ตอนนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากาวเรียนออกไว้ฮะ ไว้ฝุ่นเขา กับสองตัวล่างสองตัวบนสองตัว
โอ้ยเขาใส่หน้าตู้บ่แม่นบ่
บ่ มาเสียน กันฟิว
จะคือเฮ็ดขึ้นแล้วเฮ็ดอันนี้ดี
ใส่มันไว้ไว้เลยสี่อันเลย
<laughs> เฮ็ดให้มันคือเก่า
นี่คือเขา สี่อัน นี่ก็ลงนี่ ไม่ฝุ่นตัวอย่างนี้แข็งเลย โอ้
เอาอันใดใส่ก่อนน้อจั่งสิถูก เอาเหรียญใส่ก่อนหรือว่าใส่เหล็กใส่ก่อนน้อ
ถอดถอดง่ายทีนี้ นั่น คัดอีกบ่ อู้
อิหยังเอา ยามถอดกับยามเอาเข้าบ่คือกันเด้อบัด ได้งัดเด้อ <laughs> ต้องหาแนวงัดเด้อบัดนี้
ได้ได้ได้
เรียบร้อย
มันใส่ตัวใดก่อนวะมันคือสิเข้าได้
<laughs>
เลย
มันบ่ร้อนเราเอาอันนี้ใส่ก็ได้มั้ง มันร้อนบ่
บ่ตัวนี้ ไอ ดี มันเย็น
คันมันบ่ร้อนเราเราเอากระดาษลังหรือ
บ่ฮ้อน อืมมันบ่ฮ้อน
อันนี้มาใส่ก็ได้
ตัวนี้บ่ฮ้อน
มันจั่งบ่นี่
ตะกี้ของเก่ามันติดเขาข่วยตัวนี้มันฮ้อนไอเสียคือมันฮ้อน
อืม
ไอดี นี่คือเย็นเป็นอากาศเย็น
เรียบร้อยใส่แล้ว
ไปค่อยสุด
แต่คัน
ยังตะคัน
ก็ใส่มาข้างละ
สี่ตัว
สี่ตัว
เหลือลดออกเหลือสาม
เอาออก
เหลือสาม
เอาเฮ็ดหลายโพด มันหนักรถนั่น อันอันนี้อยู่นี่ก็เอาออก มันหนักรถซ่อมบำรุงยากนั่น
ส่วนลงอยากฟ้ากระโปรงออก
ฝากระโปรงเอาออกเลย
เอาไว้เองสี่ เพื่อการซ่อมบำรุงถอดง่ายซ่อมง่าย อ่ะ รอมาหลายมือแล้วเริ่มที่ได้คันน็อต
เริ่ม เริ่มการแสดง
เริ่มที่คันน็อตแล้ว
ยังแต่ ไอ้
ก็
กองเปียก <laughs> แล้วกองอากาศกับกองเปียกบ่แล้ว
เปียก จังไง มันออกก็ได้ เอาได้ท่อเลสแล้วเขาบ่จำเป็นต้องไปใส่ซี เพราะว่าเหล็กหรือเขาใส่ว่าซี
มันหนัก
หนักเหล็ก ต้องใส่เหล็ก
ยังแต่ ยาง อยากได้แบบเป็นสี กำลังรองบประมาณอยู่ <laughs> คันออกคันเข้าว่าเอาออกง่ายอยู่หั้นเดี๋ยวจั่งเปลี่ยนใหม่ ซื้อยางสีมาใส่ เห็นเขาเฮ็ดคืองามอยู่หั้น
คันแล้วมันง่ายแล้วก็มาใส่ยางสีแล้วบัด
ถอดออกถอดเข้าแล้วเออใส่ เฮ็ดง่ายอยู่หั้นเดี๋ยว จัดการ ถอดใหม่ มื้อรุน เรียบร้อย แน่นแข็งแรงคือเก่า บ่ไปไส ครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนครับ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าใส่ กล่องเปียก กล่องแห้งกล่องเปียก บ่แล้วว่าสิใส่บ่แล้ว